สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่อง Incredible Tarot by นกนะ วันนี้นะคะขอดูดวงความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกร วันนี้เราจะมาดูแม่มังกันนะว่า คนมังกรเนี่ยความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคม เข้ามาดูลัคนานกได้เลยนะจ๊ะว่าคุณอยู่มังกรหรือเปล่า แล้วก็จะขอขอบคุณถ้าคุณกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็จะขอมาเปิดหน้าไพ่แล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์ incredible_tarot65 มาได้เลยนะคะ เงินส่วนหนึ่งในการดูดวงเนี่ยนกจะแบ่งไปสร้างพระนะคะ เป็นพระผงหลวงปู่ดูแบบนี้นะคะ จะทำกับเพื่อนนะ แต่ว่าจะไม่มีประคำแล้วก็ไม่มีกรอบให้นะคะ เป็นพระด้านในนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใส่กรอบแล้วก็ไปบูชาสวดมนต์ได้เลยของหลวงปู่ดูวัดท่าเมืองนะนะจ๊ะ โอเค ขอดูดวงคนโสดหน่อยจ้าว่าคนโสดในเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาราศีมังกรเป็นอย่างไรกันบ้าง 3 ถ้วยนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ 5 ถ้วยค่ะ และไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ คนโสดช่วงนี้ได้เวลาสังสรรค์กับเพื่อนๆบ่อยหน่อยนะ หรือว่าคุณเองเนี่ยอาจจะไปมีใครเข้ามานะคะ เป็นหนุ่มอัศวินถือเหรียญเข้ามาเลยนะคะ มีคนเข้ามาแหละ แต่ทีนี้ว่ามันเหมือนคุณเองคุณยังไม่ปล่อยวางกับความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆของคุณเลยอะนะคะ มันยังมีความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจ คุณอาจจะนึกถึงคนที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกับคุณขอโทษไพ่ไม่เห็นใช่ไหม แต่เวลาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณใช้ไปกับครอบครัวก็ได้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะอยู่กับครอบครัวนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันยังมีถึงความหลังที่คุณอาจจะมีเขาเรียกอะไรนะ คุณอาจจะมีความหลังที่มันทำให้คุณรู้สึกบางครั้งเนี่ย อยากจะย้อนกลับไปแต่ถามว่าย้อนได้ไหม ความหลังมันย้อนไม่ได้อยู่แล้ว มันต้อง move on เท่านั้นนะคะ ตอนนี้มันมีเรื่องให้ต้องคิดต้องไตร่ตรอง มันเหมือนว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณไม่ไว้วางใจอะค่ะ นะคะ มันมีคนที่เข้ามาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเรื่องราวมันอาจจะมาซ้ำรอยเดิมก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนกอยากให้คุณปล่อยวางแล้วก็มองถึงอนาคตที่จะสร้างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวคุณเองหรือว่าครอบครัวของเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คือพยายาม ทลายกำแพงข้างหน้าลงเพราะว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่สร้างกำแพงค่อนข้างสูงหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วว่าคุณก็เลยแบบสร้างกำแพงซะสูงเชียวกำลังแบบว่าลังเลว่าฉันจะ ไปคบกับคนนี้ดีไหมหรือว่าจะ คือมันมีข้อย้อนแย้งกันอยู่ในจิตใจที่คุณยังวางไม่ลงอะนะคะก็ยังไงก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณใช้สติในการ ตัดสินใจไม่ว่าคุณจะเลือกตอบไปต่อกับคนที่เข้ามาหรือว่าเลือกที่จะปล่อยวางอันนี้คือมันอยู่ที่คุณเลยนะคะ แต่ถามว่ามีไหมมีแต่อยู่ที่ใจคุณแหละคุณจะเลือกอะไร มันมีความระแวงอยู่ตรงนั้นนะคะคุณจะปล่อยวางมันลงแล้ว move on หรือว่าจะ อยู่กับมันต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูว่าคนที่มีคู่แล้วเอ้ยขอโทษคนที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ คบกันเป็นแฟนกันหรือเปล่าเราเป็นอะไรกันความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรกันคะเดือนมิถุนายนนะ8ถ้วยนะคะ Page of Wands ค่ะ2เหรียญค่ะ และไพ่4สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คุณเหมือนว่าคุณอยากที่จะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์จังเลยอ่ะมันเหมือนว่า ทำมาทั้งหมดมันไม่ได้มีอะไรคืบหน้าคุณมองหาอนาคตแต่สิ่งที่คุณได้รับมันคือความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนมันอยู่นิ่งนิ่งเกินไปนิ่งจนคุณรู้สึกบางครั้งคุณจะต้องคอยปรับโหมดปรับอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ของคุณนะคะคือใจคุณมันไปละคุณแบบโอเคฉันยอมถอดใจฉันไม่ไปต่อละหรือว่าจะอยู่นิ่งๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่อยากจะเริ่ม มองไปถึงอนาคตอยากจะมองไปถึงความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาค่ะ แต่ถามว่าไปถ้าถามว่าไปต่อได้ไหมมันก็ยังไปต่อได้นะน้องมองว่ามันยังไปต่อได้แต่คือแบบมันเป็นแค่ช่วงเวลาระยะหนึ่งเท่านั้นเองที่คุณมีความรู้สึกแบบมันไม่โอเคอ่ะ มันไม่ชัดเจนมันไม่ชัดเจนกับคุณสักทีอะนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณจะต้องทำยังไงให้ได้ที่มันความสัมพันธ์ของคุณมันถึงจะไปได้อะค่ะ นะคะแต่ตอนนี้นกแนะนำว่าให้รอแล้วก็ทำใจให้รอนิดนึงนะ อีกไม่นานนะคะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วล่ะเป็นไปได้ว่า ช่วงสักประมาณปลายเดือนนะคะปลายเดือนมันจะมีอะไรดีๆขึ้นนะคะตอนนี้มันอาจจะนิ่งไปสักหน่อยนะเขาเองเขาก็พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ปรับ สมดุลของร่างกายเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้นนะคะชาวมังกรรอนิดนึงนะใจเย็นๆนะจ๊ะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ทีนี้มาดูของคนมีคู่กันบ้างนะจ๊ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ทำไมไปเร็วจังเลย <laughs> ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนาะ คนมีคู่ The Empress นะคะ ครอบครัว10ถ้วย 3เหรียญ ว้าว The Devil คนมีคู่ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานนะ นกมองว่ามันได้ถึงเวลาที่จะต้องไปสู่ขอกันหรือเปล่า อาจ จะแบบว่าคบกันมาระยะหนึ่งละ ถึงเวลาที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ กลับไปสู่ขอ เพราะว่า คือคุณเป็นผู้หญิงที่ใช่มากสำหรับเขาอะคือควรที่จะไปเป็นแม่ของลูกเขามากๆอะ The Devil มาคือเขาเองเขาก็มองว่าคุณเนี่ย คุณเองเนี่ย เดี๋ยวนะเขามองว่าคุณเองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบ เขาต้อง อยากจะได้มาครอบครองนะคะ ตัว Devil นี่คือ อยากได้ฉันต้องได้ มีการพาผู้ใหญ่ไปสู่ขอหรือเขามีการพูดถึงในลักษณะ ขอมั่นขอแต่งงานเป็นไปได้หมดนะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ฤกษ์แต่งงานกันแล้วโอ๊ยอิจฉาหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังตั้งท้องอยู่หรือเปล่าคะ เนาะ โอ๊ยดีใจสำหรับชาวมังนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละ เอาเป็นว่าวันนี้จบเร็วมากๆเลยสำหรับชาวมังกร ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยเนาะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักไลน์ทักแชทมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูของราศีต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่า นกเป็นคนบอกเลยว่านกพูดไม่ค่อยเก่ง ได้สัก 8-9 นาทีนี่ก็ถือว่าเก่งมาก แล้วจะเน้นๆเลยแล้วกันเนาะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดหัวใจ คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้นกหน่อยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ชาวมังกร บ๊ายบายค่ะ